TODAYGO episode นี้เราจะพาทุกคนไปศึกษาทัวร์นาเมนต์โป๊กเกอร์ถูกกฎหมายที่เมืองดานังประเทศเวียดนามครับ ตอนนี้มาอยู่ที่หน้าทัวร์นาเมนต์ที่เขาจัดการแข่งขันพร้อมเล่น เดี๋ยวเราก็จะมีฮุดดง hoodie มีใส่วงใส่แว่นนะ
Is that Darren? Darren, I fucking bet this, man.
สงสัยต้องกลับไปทำข่าวต่อนะครับ กำลังจะเดินทางไปที่เมืองดานังประเทศเวียดนามนะครับ เพื่อไปศึกษาไปดูบรรยากาศการจัดการแข่งขันทัวร์นาเมนต์โป๊กเกอร์ Asian Poker Tour นะครับ รอบนี้เราก็ใช้บริการของ Air Asia ในการเดินทางไปนะนี่กำลังรอ boarding อยู่ ตอนนี้มาอยู่ที่หน้าทัวร์นาเมนต์ที่เขาจัดการแข่งขันนะครับ เดี๋ยวเราจะไป register สมัครเป็นสมาชิกก่อน แล้วก็เข้าไปดูบรรยากาศข้างในกันนะ ว่าเป็นยังไง I want to register for membership. Okay. อัตนนท์ Hello.
Hi, baby.
Thank you.
Check your card, sir.
Yep. So uh, right now I'm a member.
Yeah.
Okay, thank you. นี่โหเลขสวยด้วย ได้เลขสมาชิก This is my like number, membership number.
No. Yeah, you can scan it.
What what is it?
Uh, control number only.
โอเค ไม่ใช่เลข ไม่ใช่เลขสมาชิก คือตอนแรก เห็นว่าเลขสวย หนึ่งศูนย์เก้าเก้า แต่เป็นเลขเลขอะไรก็ไม่รู้ แต่ว่าฝั่งนี้เดี๋ยวแปะไว้ก่อนนะ เดี๋ยวคนมาสแกนแล้วเดี๋ยวมาขโมยเงินร้อยล้านของผมไป ฝั่งนี้ก็คือเป็น คิว อาร์ code นะ คิว อาร์ code เป็นชื่อนพจักรอัตนนท์ฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบนี้เป็นบัตร Membership Asian Poker Tour ตอนนี้เราก็เป็นสมาชิกแล้ว แล้วก็มันก็สามารถเข้าไป register แข่งขันได้เลย มีเวลาเนาะเข้าไป register เลยเนาะโอเค How are you today? Good. How are you today? You good? That's good. นี่บรรยากาศแบบสบายๆ I think I wanna register for yeah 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 อันนี้จะเห็นว่ามันมีตารางนะ ตารางแข่งขัน คือทัวร์นาเมนต์เนี่ยมันเริ่มตั้งแต่วันที่ แปด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด วันนี้วันที่ สิบสอง ซึ่งมันก็จะมีแบบอีเวนท์ที่เรียกว่า main event คือทัวร์นาเมนต์หลักที่แบบทุกคนเนี่ยมาเพื่อจะแข่งขันทัวร์นาเมนต์นี้ ส่วนอันที่เราจะลองแข่งดูเป็นวันที่ สิบสอง ตอน หกโมงเย็น เป็น Deep Stack Turbo ค่าสมัคร ค่าสมัครเนี่ย ห้าล้าน ห้าล้านนะครับ เห็นเป็นนักข่าวงี้ สมัครห้าล้านนะครับ นี่เรียบร้อย โอเค all done นี่เราได้ตั๋วมาแล้วนะ โอเค โอเค เราได้ตั๋วมาแล้วนะครับ เดี๋ยวก่อนเฉลยก่อน มันคือห้าล้านดองนะ ห้าล้านดองก็ประมาณ น่าจะ เจ็ดพัน บาทประมาณนั้นมั้งนะ เจ็ดพัน บาท แล้วก็บวกกับ ห้า ห้าแสนนี่คือค่า fee คือค่าแบบสำหรับคนจัดการแข่งขันน่ะก็ประมาณเจ็ดร้อยบาทที่แบบก็จ่ายให้เขาในการบริหารจัดการจ้างดีลง dealer มาเรียบร้อยแล้ว แล้วเดี๋ยวเขาบอกว่าให้ไปตรงนี้
ยังไม่เฉลยให้ดูบรรยากาศเขาบอกให้มาตรงนี้ Hello Hello.
คือพอได้ตั๋วปุ๊บเขาก็จะให้มาที่แคชเชียร์นะ เข้าใจว่าก็มารับชิป แต่ว่าเราก็ก็รับชิปไว้ก่อนเลยก็ได้ ความจริงตอนนี้มันเพิ่งกำลังจะบ่ายสอง เราอีกสี่ชั่วโมงนะกว่าจะแข่ง แต่ว่าก็มารับไว้ก่อน มาดูว่าบรรยากาศ โอ้ เนี่ย ให้ดู <laughs> คือ คือเรามาเร็วมาก Player ไอ ดี คือหนึ่งอ่ะ <laughs> คือมาสมัครคนแรกนะ
ก็ต้องได้ที่หนึ่งแล้วหรือเปล่า
ไหน เรียบร้อยนะ ก็ได้เสียเงินไปแล้วหก ห้าล้านห้าแสน ดอง นี่ห้าล้านห้าแสน นะครับ so all done โอเค thank you
Is that Darren? Darren, I fucking besties, man.
TODAYGO วันนี้เราจะพาไปศึกษาและตั้งคำถามนะครับว่าถึงเวลาหรือยังที่ประเทศไทยนั้นจะจัดทัวร์นาเมนต์โป๊กเกอร์ถูกกฎหมายแบบนี้เหมือนที่ประเทศเพื่อนบ้านประเทศข้างเคียงของเราทั้งเวียดนาม ไต้หวัน ฟิลิปปินส์หรือว่ากัมพูชาสามารถจัดได้อย่างถูกกฎหมายแล้ว วันนี้ TODAYGO จะพูดถึงโป๊กเกอร์ทั้งหมด สาม part นะครับ part แรกโป๊กเกอร์ในบทบาทของการที่มันเป็นเกมไม่ใช่การพนัน part ที่สองนะครับ PokerTournament ในบทบาทของกิจกรรมที่กระตุ้นการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจ และข้อที่สาม มาสำรวจตรวจสอบกันนะครับว่าสถานการณ์ตามกฎหมายและสภาพความเป็นจริงตอนนี้โป๊กเกอร์ในเมืองไทยนั้นมีโอกาสที่จะเล่นอย่างถูกกฎหมายได้มากน้อยแค่ไหน เราไปเริ่มต้นกันที่ part แรกก่อนครับ คือเรื่องของโป๊กเกอร์ที่มีลักษณะเป็นเกมทักษะมากกว่าการพนัน บอกก่อนว่าวิดีโอนี้เนี่ยไม่ได้ตั้งใจมาอธิบายสอนวิธีการเล่นโป๊กเกอร์ ใครที่อยากศึกษาการเล่นโป๊กเกอร์จริงๆเนี่ยลองไปหาในคลิปอื่น แต่ว่าสาเหตุที่เราจำเป็นจะต้องอธิบายกติกาขั้นต้นเนี่ยเป็นเพราะว่าเราต้องการที่จะชี้เห็นนะครับว่าโป๊กเกอร์นั้นมีความเป็นกีฬามากกว่าการพนันอย่างไรครับ ก่อนที่จะไปคุยกันถึงเรื่องนี้เนี่ยขอใช้เวลาสั้นๆนะครับอธิบายกติกาของโป๊กเกอร์ให้กระชับที่สุด โป๊กเกอร์หนึ่งโต๊ะเนี่ยมีผู้เล่นได้มากสุด เก้า คนครับ แต่ละคนเนี่ยจะได้รับแจกไพ่สองใบ ตอนที่ทุกคนได้ไพ่สองใบเนี่ยก็จะมีคนที่มีไพ่ที่ดีที่สุดนะครับ มีโอกาสชนะมากที่สุด หลังจากนั้นจะมีไพ่ตรงกลางนะครับทั้งหมด ห้า ใบ แบ่งออกเป็น flop สาม ใบ turn หนึ่งใบ แล้วก็ river หนึ่งใบ ตอนนี้เนี่ยทุกคนมีไพ่ในมือ สอง ใบนะครับ รวมกับไพ่ตรงกลางอีก ห้า ใบ เป็นทั้งหมด เจ็ด ใบ ผู้เล่นแต่ละคนเนี่ยจะเลือกไพ่ที่ดีที่สุด ห้า ใบจาก เจ็ด ใบนี้ ระหว่างที่มีการเปิดไพ่กันเนี่ย การเล่นก็จะมีการลงเงินทั้งในช่วง pre flop หลัง flop หลัง turn แล้วก็หลัง river ทั้งหมด สี่ ครั้งนะครับทำให้สถานการณ์ของการเล่นเนี่ยเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา เดิมจากคนที่มีไพ่สองใบได้เปรียบคนอื่น หลังจากที่เปิดไพ่ใบที่ สาม ใบที่ สี่ ใบที่ ห้า สถานการณ์ก็อาจจะเปลี่ยนไปได้ จุดนี้เป็นประเด็นสำคัญครับที่ทำให้โป๊กเกอร์นั้นเป็นเกมที่ใช้ความสามารถมากกว่าการพนัน นอกจากนี้ตามสถิติยังบอกนะครับว่าตอนที่เริ่มต้นเล่นโป๊กเกอร์เนี่ยไพ่สองใบที่มีโอกาสชนะสูงที่สุดตอนเริ่มต้นเกม จะจบลงด้วยชัยชนะเพียงแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับแปลว่าแม้ว่าการที่ได้ไพ่ดีหรือไม่ดีเนี่ยจะขึ้นอยู่กับดวงตอนเริ่มต้นนะครับแต่ว่าการที่จะชนะในแต่ละตา มันขึ้นอยู่กับทักษะและความสามารถมากกว่า และนี่คือปัจจัยต่างๆนะครับที่ทำให้หลาย ๆ ประเทศเนี่ยมองว่าโป๊กเกอร์นั้นมีลักษณะเป็นเกมที่ใช้ทักษะมากกว่าการพนันครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ สิบเจ็ดจุดสี่หนึ่ง นะครับผม อีก ยี่สิบ นาทีจะเริ่มทัวร์นาเมนต์ที่ผมสมัครไปแล้ว เดี๋ยวจะลองดูว่าขั้นตอนมันเป็นยังไงบ้างนะ เอาคูปองมา for Deep Stack เนี่ย
เหรอ Thank you.
Thank you. So I sit here. นี่ก็ใกล้แข่งแล้วนะ แต่ว่าเนี่ยมันก็สบายๆนะ ไม่ได้แบบจริงจังอะไร นี่dealer ของเรา What's your name?
My name is Michelle.
Michelle M. Good to meet you.
Nice to meet you.
Nice to meet you. <laughs> คนนี้จะเป็นคนนำโชคมาให้เรา มิเชล คืนนี้จะได้กินของดีหรือว่ากินมาม่าก็ขึ้นอยู่กับมิเชลนะวันจันทร์นะ
วันนี้อยากกินซีฟู้ด <laughs> ใช่
ซีฟู้ดนะ lobster จัดไป
lobster ปู ปลาหมึก
เจอกันครับ เดี๋ยวจะคอยอัปเดตผลนะครับ สงสัยต้องกลับไปเป็นทำกลับไปทำข่าวต่อนะครับทุกคน
กลับมา เหลือแต่องุ่นกลับมาเหรอ
อะไรนะ
เหลือแต่องุ่นกลับมาเหรอ
ขอสรุปผลประกอบการจากอีเวนต์แรกก่อนนะครับ ผมลงแข่งอีเวนท์ที่เรียกว่า Deep Stack Turbo ด้วยค่าสมัคร ห้าล้านห้าแสนดอง มีคนลงแข่งขันทั้งหมด เก้าสิบห้า คน ผมในร่วงตกรอบตั้งแต่ สิบ คนแรกเลย แต่ว่าขอเล่าเพิ่มเติมหน่อยนะครับ คนที่ชนะในอีเวนต์นี้ได้เงินรางวัลไปทั้งหมดรวมประมาณ หนึ่งร้อย ล้านดอง ซึ่งเจ้าเงิน หนึ่งร้อย ล้านดองนี้ก็มาจากเงินค่าสมัครที่ผมจ่ายไปตอนแรกสุด ห้า ล้านดอง คิดง่ายๆว่ามีคนมาเล่น เก้าสิบห้า คน จ่ายเงินคนละ ห้า ล้านดอง ก็จะมีเงินกองกลางรวมกันประมาณ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านดอง เขาแบ่งให้ที่หนึ่งเนี่ย หนึ่งร้อย ล้านดอง ส่วนที่สอง ที่สาม ที่สี่เนี่ยก็ได้เงินรางวัลรองๆกันไป อีเวนต์นี้มีคนได้เงินรางวัลรวมทั้งหมด สิบสี่ คน หรือว่าคิดเป็น สิบหกเปอร์เซ็นต์ จากจำนวนคนสมัครทั้งหมด ซึ่งทัวร์นาเมนต์โป๊กเกอร์ส่วนใหญ่เขาจะแบ่งเงินรางวัลให้ผู้เล่นแบบนี้ครับ คือให้เงินรางวัลกับคนที่อยู่รอด สิบห้าถึงสิบหกเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายของคนที่ลงแข่งก็จะได้รับเงินส่วนแบ่งกันไป มาต่อที่ part ที่สองนะครับ คือ part ของบทบาทโป๊กเกอร์ทัวร์นาเมนต์ที่สามารถช่วยสร้างงานสร้างรายได้ กระตุ้นการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจ ก่อนที่จะไปเริ่มเล่นเนี่ยเราจะต้องสมัครเป็นสมาชิกก่อนนะครับ แต่ว่าสมาชิกเนี่ยค่าสมัครฟรีครับ แต่ว่าส่วนที่ไม่ฟรีคือค่าซื้อตั๋วเข้าไปลงแข่งขันนะครับ ค่าลงแข่งมีราคาเท่าไหร่ เราไปดูที่ตารางนี้กันได้ จะเห็นว่าในหนึ่งทัวร์นาเมนต์เนี่ยมันจะมีหลายอีเวนต์ให้เลือกเข้าแข่งขันนะครับถ้าเริ่มต้นจากอีเวนท์ที่คนนิยมสูงที่สุด ค่าแข่งสูงที่สุดนะครับ แล้วก็เงินรางวัลสูงที่สุดเนี่ยเขาเรียกว่า Main Event ครับ ค่าเข้าแข่งขันสำหรับ Main Event เนี่ยเป็นเงินทั้งหมด หนึ่งร้อย ล้านเวียดนามดงนะครับ ซึ่งแน่นอนพอจ่ายค่าเข้าแพงเนี่ยเงินรางวัลมันก็สูงตามมาด้วยนะครับ คนที่ชนะ Main Event นี้จะได้เงินรางวัลไปทั้งหมด สาม ล้านบาทครับแต่ว่าประเด็นสำคัญที่อยากจะชวนดูเนี่ยไม่ใช่ส่วนของค่าแข่ง แต่ว่าให้ไปดูที่คอลัมน์ที่สองนี้นะครับ เป็นส่วนของค่า fee หรือว่าค่าธรรมเนียมที่เราจ่ายไปให้กับคนที่จัดการแข่งขัน อย่างเช่นในอีเวนท์ที่ผมจ่ายค่าแข่งไป เจ็ดพัน บาทเนี่ยมันมีส่วนที่เป็นค่าธรรมเนียมทั้งหมด เจ็ดร้อย บาทนะครับ ค่าธรรมเนียมนั้นมันเป็นเงินที่เข้ากระเป๋าตังค์ของคนที่จัดการแข่งขัน คำถามต่อไปคือเอ๊ะมันสร้างงานสร้างรายได้อย่างไรบ้างนะครับ เราไปสำรวจจากในอีเวนต์นี้กันบ้าง ดูอาชีพต่างๆในทัวร์นาเมนต์โป๊กเกอร์มีทั้งดีลเลอร์นะครับ สอบถามจากดีลเลอร์โป๊กเกอร์เนี่ยรายได้ชั่วโมงละ สามร้อย บาท หนึ่งวันเนี่ยเขาได้ประมาณ สองพัน ถึง สามพัน บาทเลย และแต่ละทัวร์นาเมนต์เนี่ยจะกินเวลา หนึ่ง สัปดาห์ สอง สัปดาห์ครับ เท่ากับว่าเขาทำเงินได้เป็นหลัก สองหมื่น สามหมื่น บาทต่อหนึ่งทัวร์นาเมนต์ สามารถเป็นอาชีพประจำเลี้ยงปากท้องได้เลย Hey, I work as a media from Thailand.
Uh, yeah, yeah, I saw, I saw you coming.
Yeah. My video is about, you know, like poker that can help, you know, like economics.
Yes.
Can you can you tell me more about how how does it help your country?
Yeah, I believe the poker will be uh, help a lot of a lot of other uh, industry
Mm-hmm.
to improve together. Maybe like the the traveling.
Mm.
Uh, in a year, well, when we organize the professional tournament, I see a lot of foreigner. Like you can see in here, seventy percent is foreigner, not the Vietnamese.
Mm. Mm. Mm.
The local one will be thirty percent, but seventy percent the local, and also they come and they, uh, without the poker, they also come for travel, they come with their family, and they come also the hotel. In this time, we booking
Mm.
Absolutely, until now, we have a full room in here.
อืม
So uh, you know, you, you can see how about the heart of this event, the poker event right now.
อืม
In uh, two years until now, the, the poker, like the poker trip, I, I also call the poker trip,
อือฮึ อืม
really hot. And they, uh, they consider, so you can imagine when you go to travel like no more, but this time you travel with poker, you can play poker, you get a family, maybe when you finish the, the travel trip, you can also get the money back.
อืมอืม
You can, you get the trophy, you uh, get what in the money.
อืม อืม
So that's the new kind of travel and more interesting.
อืม
Hello, and behind me is a Korean guy. Korean, they just come today.
Hello.
Good luck for the event. Oh, Mister Kim. <laughs>
<laughs> จะเห็นว่ามาจากทั่วโลกเลยนะ
Go.
เกาหลี ญี่ปุ่น
Yeah, you can see.
Yeah, Korean Japan นะอือฮึ
Yeah, all the Korean, Japan, a lot of country coming for the poker.
นอกจาก dealer แล้วมองไปข้างๆเนี่ยก็มีหมอนวดด้วยนะครับ พอได้เดินแบบดูบรรยากาศรอบๆเนี่ยจะเห็นว่ามันมีมันมีงานแล้วก็มีอาชีพนะครับที่อยู่ในฟลอร์นะอย่างเช่น dealer นี่เห็นเต็มไปหมดเลย แล้วก็มีหมอนวดแบบนี้นะราคาเนี่ยอยู่ที่ชั่วโมงหนึ่งสิบห้าเหรียญก็ประมาณหกร้อยบาทนะก็ถือว่าสำหรับมองจากฝั่งหมอนวดเนี่ยก็ถือว่าเป็นอาชีพหนึ่งที่ทำเงินใช้ได้เลยนะครับ นอกจากนี้ยังมีเด็กเสิร์ฟ มีโปรโมเตอร์ staff มีทีมงาน มี organizer มีทีมถ่ายทอดสดนะครับ ทุกอาชีพเนี่ยมีรายได้เป็นของตนเอง อย่างที่บอกครับ ถ้าเราเปรียบเทียบว่าโป๊กเกอร์นั้นเป็นกีฬา เราอาจจะเปรียบเทียบกับฟุตบอลก็ได้นะครับ ฟุตบอลเนี่ยทั้งอุตสาหกรรมมันสามารถประคับประคอง เลี้ยงดูคนได้เป็น สิบ สิบ ล้านคนทั่วโลก โป๊กเกอร์เนี่ยอาจจะยังไม่ถึงระดับฟุตบอล แต่ว่าอธิบายแบบนี้เพื่อให้เห็นภาพนะครับว่านอกจากภาพที่เราเห็นแล้วเนี่ยมันสามารถสร้างงานสร้างอาชีพให้กับคนที่เป็นองค์ประกอบอยู่รอบๆโต๊ะโป๊กเกอร์ได้ครับ ในส่วนของโรงแรมที่ดานังเนี่ยจากข้อมูลที่เราไปศึกษานะครับปกติยอดจองจะอยู่ที่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ครับแต่ว่าโรงแรมที่จัดแข่งทัวร์นาเมนต์โป๊กเกอร์ในช่วง สอง สัปดาห์นี้ ยอดจองเนี่ยทะลุไปถึง เก้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม ก็เรียกว่าทุกห้องนั้นเต็มไปหมดเลย นอกจากนี้สายการบิน ร้านอาหาร การท่องเที่ยวเนี่ยก็ได้รับประโยชน์โดยตรง จากคนที่บินมาจากทั่วโลก ผมได้คุยกับหลายคนที่มาแข่งโป๊กเกอร์ในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับ พวกเขาบอกว่าเอาจริงๆ ถ้าไม่มีทัวร์นาเมนต์โป๊กเกอร์นี้เนี่ยเขาอาจจะไม่รู้จักดานัง หรือว่าหาโอกาสบินมาเที่ยวที่นี่ด้วยซ้ำ การจัดการแข่งขันกีฬาเฉพาะทางแบบนี้เนี่ยอาจจะเหมาะกับประเทศไทยในการส่งเสริมพัฒนากระตุ้นเมืองรองนะครับ เหมาะที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวเฉพาะทางเฉพาะด้านมากกว่ามาเที่ยวด้วยตัวเมือง มาปิดท้าย part ที่สามนะครับกับคำถามที่ว่าเอ๊ะแล้วประเทศไทยเนี่ยเราจะไปไหนกันต่อกับสถานะทางกฎหมายตอนนี้ ย้อนกลับไปที่เมืองดานังกันนิดนึงนะครับ เราจะเห็นว่ามีคนมาเล่นโป๊กเกอร์ทัวร์นาเมนต์นี้เนี่ยหลายร้อยคนเลยครับ ไปลองสอบถามเขามาดูแล้ว ตัวเลขเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อย คนนะครับ เม็ดเงินที่สร้างขึ้นมาเนี่ยหลายร้อยล้านดองนะครับ คิดเป็นเงินไทยเนี่ยอาจจะหลักล้านบาทก็เป็นไปได้ และที่สำคัญคือไม่ว่า Organizer จะได้รายได้เท่าไหร่ สิ เปอร์เซ็นต์ จะต้องหักรายได้เป็นภาษีเข้ากับรัฐบาลเวียดนามนะครับ อันนี้เป็นกฎหมายที่ทางเวียดนามนั้นเขาพูดออกมาอย่างชัดเจน นอกจากเรื่องภาษีแล้ว ทางเวียดนามเขาก็สนับสนุนนะครับ เห็นได้จากการจัดถ่ายทอดสดครับ ทีวีช่องที่ทำการถ่ายทอดสดโป๊กเกอร์ทัวร์นาเมนต์นี้เนี่ยก็คือ วี ที วี ครับ เท่ากับว่าทีวีที่เป็นช่องของรัฐบาลนั้นเป็นเจ้าภาพจ่ายถ่ายทอดสดเองเลย ประเทศไทยเนี่ยยังไม่มีการจัดทัวร์นาเมนต์โป๊กเกอร์ถูกกฎหมายแบบนี้นะครับ แต่ว่าพูดกันตามตรงก็มีการจัดเล่นกันตามบ้านนะครับ เป็น home game หรือว่าบ่อนที่ความจริงมันผิดกฎหมายเนี่ย ความย้อนแย้งอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกก็คือว่าการเล่นโป๊กเกอร์เนี่ยถ้าเกิดว่าเราอยู่เมืองไทย เราไม่สามารถพูดถึงมันได้เลยครับ แต่ว่าเพียงแค่เราบินจากกรุงเทพมหานครมาที่ดานังนะครับ เราสามารถทำสารคดีถ่ายทำแล้วก็โพสต์ Facebook พูดถึงการเล่นโป๊กเกอร์ มีคนมาคอมเมนต์กันกว้างขวางเต็มไปหมดนะครับโป๊กเกอร์เป็นเกมที่เติบโตขึ้นอย่างมากในประเทศไทยนะครับ ในช่วงโควิดที่ทุกคนอยู่บ้านเนี่ยเริ่มมีช่อง YouTube เฉพาะด้าน มีคนดังมีนักการเมืองที่บินไปแข่งทั่วโลกนะครับ มีโปรคนไทยที่ทำเงินหลักเป็นล้านบาทจากการเล่นโป๊กเกอร์เป็นอาชีพ ทีนี้กลับมาดูกันว่าทั้งทัวร์นาเมนต์โป๊กเกอร์และบ่อนคาสิโน สถานะของมันในประเทศไทย มีโอกาสที่จะถูกกฎหมายใกล้เคียงแค่ไหน จะไปคุยกับนักวิชาการนะครับ คุณณัฐกรวิทิตานนท์ครับ อาจารย์ณัฐกรครับ
ครับสวัสดีครับ
เอาเอาเบื้องต้นก่อนครับ ตกลงโป๊กเกอร์เนี่ยมันอยู่ในบัญชีกอไก่หรือขอไข่นะครับ
เท่าที่เช็คนะครับก็คือในตัวของบัญชีขอไข่เนี่ยไม่ได้พูดตรงๆไม่ได้ระบุว่ามีไพ่โป๊กเกอร์นะครับแต่ว่าในข้อยี่สิบเอ็ดนะฮะเขาเขียนคำว่าไพ่นกกระจอกไพ่ต่างๆแต่ว่าในตัวของกฎกระทรวงมหาดไทยเนี่ยตรงไพ่ต่างๆเนี่ยนะครับเขาได้ระบุคำว่าไพ่โป๊กเกอร์ไว้ในในกฎหมายลูกที่ระบุถึงไพ่โป๊กเกอร์เนี่ยนะครับมันก็จะพูดถึงอำนาจของคนที่จะอนุญาตได้นะฮะในกรุงเทพเนี่ยนะครับตามกฎกระทรวงเนี่ยให้ไปขออธิบดีกรมการปกครองอ่าส่วนในต่างจังหวัดเนี่ยให้ขอกับผู้ว่าพูดง่ายๆก็คือโป๊กเกอร์เนี่ยเป็นการพนันที่ขออนุญาตได้ตามตามกฎหมายปัจจุบันของไทย
แปลว่าอย่างนี้ไปขอแล้วได้แล้วมีโอกาสจะเป็นยังไงครับในในในทางปฏิบัติจริงๆครับผม
ก็คือมันมันค่อนข้างจะ strict นะครับหมายความว่าเวลาขอเนี่ยมันก็จะต้องบอกเวลาที่จะเล่นซึ่งซึ่งในรายละเอียดมันจะมีการควบคุมเชิงสถานที่อยู่ด้วย
อาจารย์เท่าที่ศึกษาดูตอนนี้ครับ อาจารย์เห็นว่ามันถึงเวลาหรือยังครับที่แบบทัวร์นาเมนต์โป๊กเกอร์เนี่ยที่ตอนนี้เขาไปเล่นกันตามต่างประเทศเนี่ยมันจะได้ถูกกฎหมายในไทย
ในต่างประเทศเองก็ยังถกเถียงกันไม่ได้ข้อสรุปนะฮะก็คือว่าหลายประเทศเขามองว่าเนี่ยคือการแข่งขันที่ใช้ทักษะเป็น game of skill ในในเนเธอร์แลนด์เนี่ยเนาะศาลก็ได้ตีความนะฮะคือมันมีประเด็นเกิดขึ้นแล้วก็ไปถึงศาลศาลก็ตีความบอกว่าไอเนี้ยมันมีคนบอกว่าเป็นการพนันมันใช่หรือไม่ศาลก็บอกมันไม่ใช่ในขณะเดียวกันอย่างที่ผมบอกก็คือว่าในในหลายรัฐถ้าไม่ใช่เนเธอร์แลนด์เนี่ยเขาก็ไม่ได้มองโป๊กเกอร์เป็นเกมที่ใช้ทักษะในมิติทางกฎหมายเนี่ยแต่ละประเทศมองมองโป๊กเกอร์ต่างกันนะ
แล้วสมมติถ้าบางอย่างเนี่ยมันก็ค่อนข้าง make sense ว่าทำให้ถูกกฎหมายได้แล้วอะไรที่ทำให้มันยังแบบมันเป็นอุปสรรคไปติดตรงไหนอะครับ
ถ้าพูดตรงๆก็คือมันมี stakeholder เยอะคือมันไม่ใช่ไม่มีเนาะเราก็รู้อยู่ว่าบ่อนเถื่อนก็มีอยู่เราก็รู้ว่ามีโต๊ะบอล อะไรเงี้ยแต่ว่าผมคิดว่ามันมีมันมีผู้เกี่ยวข้องเยอะซึ่งซึ่งการการขับเคลื่อนนโยบายตรงเนี้ยถ้าถ้ามันไปทางใดทางหนึ่งสุดโต่งเนี่ยมันจะกระทบกับผลประโยชน์ของคนที่ที่เขาอยู่ในแวดวงอยู่ในวังวนนี้แน่นอนดังนั้นสถานการณ์มันก็ถูกลากไปเรื่อยๆเพราะว่าผมในสายตาผมนะส่วนตัวผมมองว่าการพนันมันมีหลายระดับแต่ปัญหาคือพอมันมีกฎหมายการพนันที่มันสติ๊กเกินไปเนี่ยมันก็ทำให้ไอ้ไอ้ตัวตัวการพนันที่มันเป็นระดับอ่อนเนี่ยเราเราก็ไปไปคุมมันไว้เนาะแต่ของไทยโดยโดยโดยปัจจุบันเนี่ยเรายอมแค่ระดับหวยเนาะที่รัฐบาลเป็นเจ้าของที่เหลือก็ต้องขออนุญาตแล้วก็กฎหมายเรามันก็บางทีมันก็ตีความขยายได้หลายเรื่องที่ผมมองว่ามันไม่ใช่การพนันแน่ๆกล่องสุ่มอย่างเงี้ยหรือว่าตู้ตักตุ๊กตาเงี้ยแต่ด้วยด้วยการตีความขยายเนี่ยเราก็มองว่าพวกเนี้ยมันเป็นการพนันด้วยอย่างเงี้ยซึ่งมันก็ค่อนข้างจะกว้างขวางเกินไปเงี้ย
ครับ
กฎหมายควรจะต้องสังคายนาเพราะว่าที่เราใช้อยู่มันสองสี่เจ็ดแปดฮะ
ภาพรวมอะครับผมการพนันถูกกฎหมายรวมๆเนี่ยมีโอกาสที่ไทยจะถูกกฎหมายมากน้อยแค่ไหนครับอันนี้ภาพรวมทั้งหมดเลยอาจารย์พออัปเดตให้ฟังได้ไหมครับว่าการต่อสู้เป็นไงฮะ
ผมผมคิดว่าในแง่ ในแง่การเมืองเนี่ยค่อนข้างจะมีความคืบหน้าไปมากหมายความว่ามีการตั้งกรรมาธิการแล้วก็มีอนุกรรมการหลายหลายชุดเนาะแทบทุกพรรคเอาด้วยเพียงแต่ว่ามันเกิดข้อเสนอที่มันมันมันได้มาในมือรัฐบาลตอนนี้มันจะไปยังไงต่อเนี่ยผมผมไม่แน่ใจเพราะว่าหนึ่งก็คือมันเป็นเรื่องอ่อนไหวเนาะในอีกด้านหนึ่งคือมันมันอย่างที่ผมบอกมันไปกระทบผลประโยชน์ของคนที่เขาเป็นเขาอยู่ในแวดวงนี้อยู่ก่อนเก่าเนี่ยแต่ว่าการศึกษาการระดมความเห็นของฝ่ายของฝ่ายสภาเนี่ยที่ตั้งกรรมาธิการชุดนี้มาโดยเฉพาะโอ้ไปไปไปไกลมากแต่ว่าอย่างที่ผมบอกว่าพอเรื่องนี้มันตัดสินใจยากหลายประเทศรัฐบาลเลือกที่จะไม่ตัดสินใจด้วยตัวเองจะใช้การลงประชามติเพื่อจะเป็นหลักประกันว่าว่าการตัดสินใจที่จะดำเนินนโยบายเนี้ยไม่ได้เป็นเป็นความต้องการรัฐบาลนะแต่ว่าประชาชนเนี่ยเขาเขาเอาด้วยอะไรเงี้ย
ได้ครับอาจารย์ขอบคุณอาจารย์มากๆครับผมออกตัวก่อนนะครับว่า TODAYGO Episode นี้สิ่งสำคัญที่ต้องแยกแยะออกจากกันคือสองส่วนครับส่วนแรกคือส่วนของผู้เล่น Player หรือว่าคนที่ลงแข่งขันส่วนที่สองคือส่วนของคนที่ประกอบอาชีพที่อยู่รอบข้างการแข่งขันครับเอาส่วนแรกก่อนนะครับส่วนของคนที่ลงแข่งขันเนี่ยแน่นอนเมื่อมีการแข่งขันมันก็ต้องมีคนที่ชนะคนที่แพ้คนที่ได้และคนที่เสียพูดกันตามตรงนะครับแบบไม่โลกสวยในวงการโป๊กเกอร์เนี่ยก็อาจจะมีคนที่สิ้นเนื้อประดาตัวจากเกมนี้ก็เป็นไปได้ครับถ้าเกิดว่าเล่นมันอย่างไม่ระมัดระวังอย่างไม่มีสติในต่างประเทศเขาพยายามป้องกันนะครับโดยการออกแบบโปรแกรมวิธีการคำเตือนไม่ให้คนนั้นสูญเงินทั้งหมดไปกับการพนันแต่ว่ากลับมาที่ในส่วนที่สองนะครับในส่วนของผู้คนที่เป็นองค์ประกอบอาชีพรอบๆชีวิตและเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นซึ่งมันเป็นผลพลอยได้ที่ตามมาเราเนี่ยต้องแยกกันระหว่างคนเล่นคนแข่งกับคนที่ทำงานอยู่รอบๆโดยทั่วไปและคำถามสำคัญก็คือว่า ในเมื่อความจริงตอนนี้ก็มีคนเล่นโป๊กเกอร์กันอยู่แล้ว ทั้งแบบหลบๆซ่อนๆ หรือว่าเดินทางไปเล่นที่ประเทศเพื่อนบ้าน การทำให้มันถูกกฎหมาย จะช่วยทำให้การควบคุมที่ดีขึ้น และส่งเสริมอาชีพคนได้หรือเปล่า ปิดท้ายนะครับ หลายคนอาจจะอยากรู้ว่าสุดท้ายแล้ว ผมเนี่ยก็ไปลงแข่งโป๊กเกอร์ด้วยผลออกมาเป็นยังไงนะครับ สรุปคือผมลงเล่นทั้งหมด สาม ทัวร์นาเมนต์นะครับสองทัวร์นาเมนต์แรกเนี่ยตกรอบอย่างรวดเร็วนะครับ ได้อันดับที่ประมาณ เจ็ดสิบ จาก แปดสิบ คน ครั้งที่ สอง ประมาณ หกสิบ จาก แปดสิบ คนนะครับ แต่ว่าหลังจากที่รวบรวมสติแล้วในทัวร์นาเมนต์ที่ สาม ผมได้เงินรางวัลกลับมาด้วย โดยที่ได้อันดับที่ แปด จากคนแข่งขันทั้งหมดประมาณ หกสิบ กว่าคนนะครับ ก็เรียกว่าส่วนตัวก็มีพัฒนาการระดับหนึ่ง แต่ว่าอย่างที่บอกครับ ประเด็นหลักที่อยากจะสื่อสารวันนี้ก็คือว่า ถ้าเกิดว่าทำให้มันถูกกฎหมาย เราก็ไม่ต้องปากว่าตาขยิบนะครับ เราสามารถเล่นกันได้อย่างเปิดเผย สามารถสร้างเม็ดเงิน สร้างรายได้ สร้างอาชีพ รัฐบาลก็สามารถมอนิเตอร์ได้เลยว่าตอนนี้มีคนเล่นโป๊กเกอร์กี่คนอยู่ที่ตรงไหนบ้าง ควบคุมแล้วก็ทำให้มันไม่กลายเป็นสิ่งมอมเมาได้ครับ และทั้งหมดนี้คือ TODAYGO จากเมืองดานัง ประเทศเวียดนามนะครับ กับการออกเดินทางไปศึกษา PokerTournament ถูกกฎหมาย และกลับมาตั้งคำถามกับเมืองไทย ว่าถึงเวลาหรือยังที่เราจะทำมันในเมืองไทยครับ
สำนักข่าว Today ข่าว ความรู้ ดู Today